กราฟิก นี่ ปรับตามนี้ ใช้ อาร์ ที เอ็กซ์ ใบเก่งใบใหม่ แอล เอช อาร์ Trinity สามศูนย์แปดศูนย์ ปรับตามนี้นะครับ ไอ้อ้าว ไปโดน หนึ่งร้อยยี่สิบ มันจะกลายเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ่ะ พอดีเลย ดีกว่าเดิม อ่ะ โอเค ลุย ไป มาเจอกันหน่อย ชี้อะไร ชี้อะไร อย่ามาชี้ รู้นะ คราวที่แล้วเล่นไม่ผ่านเนี่ย ฉากนี้ไม่ผ่าน ต้องตั้งใจกว่านี้ นี่ก็เอาเอด้ามาลุย ไม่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 กินไม่กิน หนึ่งนาทีสี่สิบสี่วิ ยังได้อีกเยอะ โอ้ย น่าเกลียดไอ้ตรงลูกเนี้ย อุกกาบาตอะ มันเกินไปอะ มันไม่ควรอะ อืม โอ้โห ปาหัวกูอีก อืม ไปไปดิ อ่ะ ไป ไปเปิดปืนใหญ่ก่อน อืม น่องหมดอะ ใครจะมาสู้ อืม เตะ เตะ อ่ะ ไปกระแทกปืนใหญ่ ปึ้ง เก็บเวลาสักหน่อยนึง เก็บต้นไม้แดงหน่อยนึง และอันนี้อะไรวะ ไม่รู้ ใช้เลยพลัง ปัง โป้ง โป้ง มาดิ ไล่เข้ามา ไล่เรียงกันเข้ามาเลย เรียงกันเข้ามาเลยจ้า เราควรเติมเลือดไหม ไม่มีที่เติมเลือด อ๋อมีแต่ว่าอันใหญ่ ก็ใหญ่ไป เอ่อ สะ อันนี้ระเบิดแสง สาม ไม่มีเจ็ด สาม ห้า ระเบิดแสง หนึ่งปืนสั้น สองช็อตกัน เตะเลย นี่ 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 เอ๊ะ ทำไมเหมือนตอนที่เล่นไอ้เวสเกอร์ มันศัตรูมันดูเยอะๆนะ เยอะกว่านี้เปล่าวะ หรือว่าเท่า เท่ากัน ลำเอียงเหรอ เตะ ทำไมเพลงมันเล้ากว่าเดิม เฮ้ย ไม่รู้ครับ ไม่สนใจครับ บวกเดียว อื้อหือ บวกอย่างเดียว เนี่ย ตัวยากมาแล้ว มาดิ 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 ใช้พลังแล้ว สะบัดกระสุน อืม อืมมาดิ ไม่ต้องรีบเร่งครับ เราไม่ต้องรีบเร่ง ทำแต่พอดี ทำแต่พอดี อืม ค่อยๆเก็บ ค่อยๆยิง มันจะหนีป่าวะไอเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันหนี อื้อหือ เล่เข้ามา อืม อืม โอ้ย จะแพ้ก็เพราะไอ้ลูกระเบิดมันเนี่ยแหละ ตอนนี้ชนะป่าวะเนี่ย โอ้ย เป็นไรทำไมไม่ยิง ทำไมไม่ยิงอ่ะ ยาเหลือง ไอ้ยาเขียวเปล่า อ๋อนั่นไงยาเขียวผสม เฮ้ย เฮ้ย ตาย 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 ไม่ตาย ไม่ยอมตายหรอก อืม อืม เดี๋ยว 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 โอ้ย เฮ้ย ชึบ เกือบตายแล้ว อึ๊บ อึ๊บ ปั๊บ อึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ อ้าว รอด ลบ อืม เก็บ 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 เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว แบบนี้ ต้องใช้ระเบิดแสงแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ระเบิดแสง ระเบิด ระเบิดจริง อืม ระเบิดแสงกดแรง กด กด กดห้า ระเบิดแสงกดห้า เข้ามา อืม เฮ้ย เอากด คิว หันหน้าเร็ว เฮ้ย เดี๋ยว ต้องกินแล้ว ไม่ได้แล้ว จะตายแล้ว อืม สาม ไป ห้า ไป คอนโทรล หมดรัว รัว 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 เก่งมาจากไหนวะ หืม เก่งมาจากไหน เก่งมาจากไหน หืม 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 เฮ้ย มันไม่ตายวะ ตายยังวะ ตายดิ บุ้ม กดอะไรออก เฮ้ย เขียวๆนั่นยาใช่ไหม อ้อย เอ้ย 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 เดี๋ยว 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 ตายอีกแล้ว มันยากไปเปล่าเนี่ย เอาอีกแล้ว ทำไมมันแต่ละเกมมันยากนี่วะ ปลาคายก็ยาก นี่ก็ยาก แรงเอ เอาใหม่ เอาใหม่ใหม่อีกทีนึง อย่าไปยอม ทำไมเล่นไม่ผ่านวะ เล่นในตัวนี้มั่งก็ได้ เก่งแล้วเนี่ย มันเก่งหรือเปล่าเนี่ย ใครอะ ลืมอ่านชื่อ บอร์ดดี เสถียรดีครับ เสียงติดแลนนุ่ม ไหลลื่น ไหน ดูวุฒหน่อย โอ้ย ปืนมึงเล็งไม่ดีเลยดีว่า ปืนโคตรกากเลย อะไรเนี่ย อันนี้มันใช่นักสู้หรือเปล่าฮะ ทำไมปืนสั้นมันกาก มันเก่งปืนอื่นเหรอวะ โอ้โห มัน โอ้โห sniper โอ้โห ทำไมมันเอื่อยๆวะตัวนี้ มันรอดไหมเนี่ย แล้วดูปืนปืนมันดิ ศูนย์เล็งแม่งเล็งโคตรยากเลยบัลเริ่มเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีอะไรอีกในตัว นี่นี่อะไรเนี่ย ไม่เอา ไม่ใส่ได้ไหม อืม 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 ผมว่าตัวนี้เล่นยากมากเลย อืม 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้กระแทกเอาไหลกระแทกว่ะ กระแทก เออ ไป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 เก็บ เก็บ ดอกไม้แดงมาก่อนตรงนี้ ถ้าเราสู้อยู่ในเนี้ย ก็สู้ได้นานอยู่นะ โอ้ย เอาไม้กระบองตี อืม มาดิ ไม่หวั่นไหวหรอก มาเลย ไม้กระบองฟาดมัน อืม เก็บ ปึ๊บ อ๋อ มันได้สเปรย์เหรอ อ้าว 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 อะไรวะ ได้สเปรย์เหรอวะ ตรงนั้นเพิ่งรู้ โอ้ย ที่ที่เติมเลือดเยอะ อ้าว แบบนี้ก็ เน้นสายแท้งนี่หว่า สายอึด สายอึดไง เออ อืม อึด อืม อึด สายอึด อึด ไปศัตรู ศัตรูมาตัวหนึ่ง ศัตรูตัวใหญ่ อ่า เราจะมาดูกันว่าเรามีอาวุธอะไรมั่ง สี่ สาม อ่ะ เอาไปเลย มันอยู่ไหน อืม อืมแดกไปเลย นั่นไงมันมาละ control เฮ้ยทำไมมันวางระเบิดด้วยวะ โอ้โหยิงไม่โดนใครเลย มันหนีเหรอวะไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวแดงๆอ่ะมันไปไหนแล้ววะ ฮะ ไอ้ตัวแดงๆมันไปไหนวะ ย่าล่ะ ยาลัน อ๋อมอยู่นู่นมึงไปอยู่ตรงนู้นทำไมกลับมานี่เลยนะไปทำไมไปทำไม ข้างหลังมาแล้วแย่แล้ว ปึ๊บลบลบ อืม อืม ทุบมันดิ ทุบมันดิ เตะ เก็บลบไฟลุกไฟ ไอ้นี่ยิงหัวไม่ได้นะยิงขา อืมกว่าจะใส่กระสุน โอ้โห ไม่ทันแล้วต้องระเบิดแสง ไป ตามด้วยระเบิดระเบิดจริง ไปเฮ้ยโยนผิด ระเบิดปะวะ นี่ไงแสบตาเหรอ ฮะ ตลก มาดิ อะไรอ่ะโอ้โหศูนย์เล็งแม่งไม่ใช่เลย เอาวางระเบิดอีกแล้ว อ่าเวลากดใช้อันติไอตัวนี้วางระเบิดด้วย ผ่านทันที อืม โอ้แม่งให้กระสุนโคตรเยอะอ่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ยผมโดนแล้ว อ่ะ เอ๊บ คุณครับคุณทำอะไรกับใครยังไงไม่ได้ บวกบวกเดินเข้าบวก อุ้ย ที่เติมเลือดกูเยอะ อ่ากินอันนี้ก่อน ที่เติมเลือดเยอะไม่หวั่น อืม โอ้ย ไอตัวร้ายไปไหนแล้วไอตัวแดงๆอ่ะ อ้าวมันหนีไปอีกแล้ว มันหนีไปไหนวะ อืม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  โอ้ย อุ้ย ไม่เตะตีมันเอาทุบ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเออวิระเบิดตัวเอง เอาระเบิดแสงไปกิน อืมแสบตาไปดิ ตีไม่โดนยิงหลังยิงหลังยิงหลังวางระเบิด ไปเร็ว หนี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  มา อืมมาเด็กโอ้โห สองแสนหกหมื่นแล้วกินกินกินอันนี้เลือดเลือดเยอะ เลือดเยอะไม่หวั่น เฮ้ย อืม อืมอืม อืม อืม ไม่หวั่นไม่หวั่นโดนระเบิดกันเองไปเด็ก ไอ้เน่ง อืมอืม อืม อืม อืมอืม หมดอีกแล้วโอ้ย ตลกเหรอทุบขา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดกด ปา ปาระเบิด ปาเลยเอามันไม่ปาระเบิดวะ ห้าห้าห้ากดห้าดิ ห้าทำไมมันไม่ห้า ห้า เออ สาม เออ เรียงกันเข้ามาเลยเรียงกันเข้ามา เฮ้ย โอ้ย วางระเบิดอีกแล้ว บุ้ม อืมอืมอืม มาดิ โอ้ย หนีก่อนหนีดีกว่าไปข้างล่างดีกว่าว่ะตรงนี้แม่ง โอ้ยตัวนี้ออกมาสองตัว โอ้ เยอะไปไหนวะเนี่ย ไป ไม่ไหวไม่ไหวเยอะเกินจะใช้ถังระเบิดให้คุ้มก่อนเอ้ย โอ้ขี้โกงเลยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อืม อืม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  อืมอืมเอออือ เร็วเร็ว reload เร็วเร็วนะ reload มา อืมแม่งยิงนัดหนึ่งแช็กนัดหนึ่ง บ้าปะเนี่ย โอ้โหกูจะรอดไหม ฟันฟัน ไม่ใช่แล้วงี้ ระเบิด ไอ้กูวางระเบิด ไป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  ตุ่ม โอ้โหตายห่า โอ้โหเจอวัวอีก แค่ฉากสองอะเนี่ยอะไรกันนักหนาวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็ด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  เจ็ด แหลกไปดิ อุ้ยมันไม่ตาย อุ้ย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  อ้าย อุ้ยชิบหายแล้ว ไม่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  ไม่ยอมตายตรงนี้เด็ดขาดอย่า โอ้ยสะดุด อย่ามาอย่า อย่ามาจับ วางระเบิดอ่ะมาเดมารูนี้มาตรงรูนี้แน่จริงมารูนี้เข้ามา มา อืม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 ตาย ตายตาย รูนี้เข้ามาเลย เรียงกันเข้ามาในรูนี้แคบๆไหวไหมล่ะไหวไหมล่ะ มาเดวนน่ะเดินวนน่ะ อืมอืม อืมอืม ซัดเข้าไปซัดกระสุน แอบในรูนี่แหละแอบในหลืบ มา มองไม่เห็นว่ะ สองนาที ไม่ตาย อืม วางระเบิดมาเข้ามา โบ๊ะ โบ๊ะ อืม อืมสองนาทีกว่าอืม มาต่อกันเลย ห้าแสนแล้วเว้ย อยู่ตรงนี้วนอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย โอ้ยไปอยู่ในรูเดิมดีกว่า มันไม่ใช่แล้วอย่างนี้มันขี้โกงเกินไป อันนี้เก็บไว้กินเผื่อมียาแดง นี่อะไรวะไข่อะไรวะ ไข่อะไรเนี่ย ไข่ใช้ไข่ใช้ทำหาอะไรไข่ ต้องเข้ารูเดิม อืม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 อืออือโอ้โห อืม มาดิ เข้ารูเดิมเนาะ เข้าทันเปล่าวะไปดีกว่าไปรูเดิมดีกว่า โอ้ว่ามันชก เข้ารูเดิมเข้ารูเดิม ไปตรงนี้มีหลังคานี่หว่าตรงนี้ได้กันได้หน่อยนึง เอ้ย ไม่ทำไมทำไมมีหลังคาเว้ย หาวัวมาไม่ใช่ละ วัววัววัวมาวัวมา เฮ้ย อืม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 ระเบิด เอาไปเลย เจ็ดเจ็ดระเบิดเจ็ดอยู่ไหน อืมชิงกำแพงไปเลยอ่ะ ตายตายตายไหม เฮ้ยทำไมมันมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็ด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  เอ้าติดดิมึงติดอยู่นั้นแหละ ก็นี่ไงตายไปดิ วางระเบิดวิ่งวน เก็บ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  ทำอะไรทำอะไรอยู่ในนี้ปลอดภัย วิ่งวนอยู่ในนี้ปลอดภัยแล้ว เอามันไม่มาแล้วเหรอ อืม หกแสนหนึ่ง ยังไม่จบอีกเหรอ อืม ความคล่องตัวของไอ้ตัวนี้น้อยแต่ที่เติมเลือดมันเยอะโอ๊ย แต่เหมือนมันจะอึด ทุบ แฮกนี่หลบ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 ระเบิดอยู่ตรงนี้ อ่า ไหนหมดยัง เฮ้ยศัตรูหมดเหรอวะ หมดแล้วเหรอวะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ชนะดิอย่างเงี้ย อุ๊ยจะชนะ ถ้าเราทำอะไรอ่ะ รอเวลาหมดเหรอ ฮะ อุ้ย เดี๋ยวนะถ้ามันไม่มีอะไรให้สู้แล้วมันให้เราอยู่เฉยทำไมวะ ฮะ เฮ้ยแต่มันมีเสียงตัวอะไรร้องอยู่อ่ะ เฮ้ยมีเสียงคนน่ะแต่มันหาไม่เจอ เฮ้ย บั๊กเหรอ หรือเอาปืนใหญ่ยิงอะไรที่มันยิงมา หรือเปล่ามีอะไรบ้างวะตรงนั้น ให้ยิงอะไรป่ะวะอ๋อให้ยิงเครื่องนี้เหรอ เออใช่ป่ะ โอ้ยรู้รู้ทีเล่นฉากนี้เก่งแล้ว อ๋อมันมีสองเครื่อง ต้องยิงทิ้งให้หมด อ้าวแล้ว เดี๋ยวเครื่องนี้เหรอ ไม่ใช่เครื่องไหนเครื่องนี้เหรออ๋อนี่ไง เออ แล้วเครื่องนึงยิงไงอ่ะ นั่นไง หมดยัง เฮ้ยไอเครื่องนึงอ่ะ เฮ้ยนั่นไงมันไม่มีปืนใหญ่ยิงเครื่องนี้อ่ะ อ๋อนี่ไง Enemy kill นี่เกือบแล้ว เกือบไม่ผ่าน โอ้ยรู้งี้นะเราก็ยิงเครื่องพ่นไฟตั้งแต่ต้นก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์อย่างอื่นก็ได้โถ เอสบวกอ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพภายนอกของสินค้ากันนะครับ ดูสกอร์เราซิ S บวกอยู่นะ นี่เจ็ดหกหนึ่งหกหกศูนย์อันนี้ฉากแรกหกสี่หกศูนย์แปดศูนย์ S บวกนี่ S บวกอ่ะ มีตัวใหม่เพิ่มมาด้วยนี่ มาดูสภาพสินค้ากันนะครับ ว่าเมนบอร์ดใบนี้สวยงามขนาดไหน ไป อืม shutdown มีอัปเดตอีกแล้วอ่ะ อัปเดต and shutdown อัปเดตไป รอไปก่อนเดี๋ยวผมมา อัปเดตไปก่อน ห้าสิบเก้า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยู เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ there please keep your computer on ใครสนใจ ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ แนะนำตัวนี้เลย สวยพร้อมกล่อง แรนรอกันต่อไป ดับแล้ว โอเค นะ เมนบอร์ด เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ หรือ Micro เอ ที เอ็กซ์ ที่รับ ซี พี ยู Gen แปด Gen เก้า นี่ใช้ ไอ เจ็ด แปดพันเจ็ดร้อย เค เทนะ โอ้ย อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ใบเก่ง น้องใหม่ ใครสนใจรับไปดูแลได้นะ ไอ เจ็ด แปดพันเจ็ดร้อย เค เสียงดี ช่องแลนดี จ่ายไฟสี่พินนะครับ ใส่แรมเป็น ดี ดี อาร์ สี่ เนาะ สองแถวนะ ช่อง SATA มีสี่รู ใช้ดีทุกรูลองหมดแล้ว อืม ฝาหลัง ทรึบ และตัวบอร์ดที่ยังคงสวยงามอยู่ ตรึม อืม ใช้งานได้ยาวๆ มีพอร์ต ปรินเตอร์ใช่ไหม รุ่นเก่าด้วย ยู เอส บี ยู เอส บี มีหก ยู เอส บี นะ เป็น สามจุด เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ สองจุดศูนย์สี่ อาร์ เจ สี่สิบห้า แล้วพอร์ตเสียงนะ อืม กระทัดรัดใส่เคส เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ เล่น Gen แปด Gen เก้า ได้สบายๆครับ ใส่ ไอ เจ็ด แปดพันเจ็ดร้อย ก็แรงเลย หรือ ไอ เจ็ด เอ่อ เก้าพันเจ็ดร้อย ใบนี้ก็จะเป็น serial number สองหนึ่งสองสองห้าศูนย์ศูนย์สองหนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง ครับ โอเค ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ หนึ่ง สอง แชะ เรียบร้อย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตาม และเลือกซื้อของจากทาง Gling Corp หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กลิ้งคอร์ปอเรชั่น ดอท คอม ครับ สวัสดีครับ
ยามราตรียังฝันถึงวันเก่า ภาพวันที่เรายังคงกอดกัน